โรงเรียนบ้านแกงหอมตั้งอยู่เลขที่ 64 หมู่ที่ 7 ตำบลเมืองแปง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีพื้นที่จำนวน 12 ไร่ 1 งาน 28 ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 44 คน มีบุคลากรข้าราชการครูจำนวน 5 คน นักการภารโรง 1 คน พี่เลี้ยงเด็ก 1 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือนายเอกพงษ์ เตชวรากร อัตลักษณ์โรงเรียนนักเรียนมารยาทดีรักในวิถีชนเผ่า เอกลักษณ์โรงเรียนบ้านแกงหอมดำรงชีวิตแบบวิถีชนเผ่า คำขวัญโรงเรียนการเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมนำประชาธิปไตย คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีวินัยมีความรับผิดชอบ จิตอาสา โรงเรียนบ้านแกงหอมมีการจัดทำโครงการเพื่อพัฒนาเป็นโรงเรียนคุณธรรม มีนโยบายในการจัดทำโครงงานคุณธรรมต่างๆ สู่ผู้บริหารครูและนักเรียนเพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรมให้กับผู้บริหาร คณะครูในการเป็นต้นแบบด้านคุณธรรม จริยธรรม โดยเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับ 2 ดาวจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 มีการรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีเอกสารประกอบการพิจารณา 4 ด้าน ดังต่อไปนี้ ด้านโรงเรียน 1. มีการจัดบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียนมีความสะอาดร่มรื่น สวยงาม มีการรักษาความปลอดภัยโดยใช้กล้องวงจรปิดทั่วบริเวณโรงเรียน มีสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังคุณธรรม และมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม 2. มีแผนพัฒนาคุณธรรม โรงเรียนมีแผนการปฏิบัติการประจำปี โครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมมีการประเมินและสรุปรายงานการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม และนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 3. การกำหนดอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนแต่งตั้งคณะทำงานกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนพร้อมสร้างความเข้าใจกับครูนักเรียนร่วมกันในโรงเรียน โรงเรียนมีการดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุกำหนดพฤติกรรมเชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหา ผู้บริหารครูบุคลากรและนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน 4. สร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน มีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก และมีการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา 5. ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในและภายนอก โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน และโรงเรียนได้รับรางวัลด้านคุณธรรมภายในและภายนอกระดับจังหวัด ด้านที่ 2 ผู้บริหาร 1. มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถขับเคลื่อนการบริหารงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานโครงการคุณธรรมสพฐ และมีความรู้ความเข้าใจในการประเมินการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 2. มีกระบวนการบริหารที่มีระบบ ผู้บริหารมีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม มีรูปแบบนวัตกรรมในการบริหารงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ รวมถึงมีการประเมินการปฏิบัติงานและนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม มีการนิเทศติดตามและยกย่องเชิดชูเกียรติครูและนักเรียนแกนนำ 3. ผู้บริหารปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนหรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการจัดประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนสู่การปฏิบัติในโรงเรียน ปฏิบัติคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่กำหนดครบทุกข้อ มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน นิเทศติดตามและยกย่องเชิดชูเกียรติครูและนักเรียนแกนนำ 4. ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตนครองคนครองงาน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีผลการปฏิบัติงานและมีการเผยแพร่สู่ชุมชน รวมถึงได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ 5. ความพึงพอใจด้านความโปร่งใสเป็นธรรมจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ความพึงพอใจด้านความโปร่งใสเป็นธรรมจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีผลการปฏิบัติงานและมีการเผยแพร่ สู่สาธารณชน ด้านที่ 3 ด้านครู 1. ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการออกแบบเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม มีการจัดการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม และมีการสร้างหรือการสื่อสารปลูกฝังคุณธรรม 2. การจัดการเรียนรู้ปลูกฝังประเมินคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานและกิจกรรมอื่น นำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ มีสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ด้านคุณธรรม วัดและประเมินผลด้านคุณธรรม และนำการประเมินผลไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน 3. การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ครูมีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและครูมีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอกหรือองค์กรทางศาสนา และมีการเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอและชัดเจน เป็นรูปธรรม 4. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูมีนวัตกรรมและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับสถานศึกษา ระดับกลุ่มโรงเรียนและระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 5. การประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี สามารถประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีได้ในระดับ80%ของจำนวนครูทั้งหมด ด้านที่ 4 นักเรียน 1. มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ70%ถึง79 2. โครงงานคุณธรรม นักเรียนมีโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐสามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรม มีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม และมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสารแผ่นพับสื่อสิ่งพิมพ์ เสียงตามสาย 3. เป็นผู้นำทางคุณธรรม เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรม เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือ กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบ แนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 4. การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม นักเรียนจัดตั้งกลุ่ม ชมรม ตามความสนใจปฏิบัติกิจกรรมขยายผลแลกเปลี่ยนความรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลแลกเปลี่ยนความรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน 5. พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น นักเรียน80%ขึ้นไปมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐเพิ่มขึ้น นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐไทย ยาอูค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนิรัชดา แซ่เหอค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุรภา ลาวตาค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
จากการสังเกตพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ไม่ค่อยเก็บอุปกรณ์การเรียนให้เป็นระเบียบและทิ้งขยะลงบนพื้นห้องค่ะ ทางพวกเราจึงสนใจช่วยกันจัดโครงงานคุณธรรมเรื่องห้องเรียนไร้ขยะ ปากกามีที่วางค่ะ เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบด้านการรักษาความสะอาด และอุปกรณ์การเรียนก็มีที่วางค่ะ
ปัญหาในห้องเรียนของเราไม่ค่อยสะอาดและไม่เก็บอุปกรณ์การเรียนเรียบร้อยให้เรียบร้อยและขยะค่ะ
3. วัตถุประสงค์ค่ะ 1. เพื่อให้นักเรียนนำขยะไปรีไซเคิลและเห็นความสำคัญของขยะค่ะ 2. เพื่อให้นักเรียนมีที่วางอุปกรณ์การเรียนในการเรียนค่ะ 3. เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบและมีวินัยค่ะ
เชื่อมโยงคุณธรรมอัตลักษณ์ คือเรื่องความรับผิดชอบและวินัยค่ะ
การวัดและประเมินผลคือ 1. แบบบันทึกด้านความมีวินัยในการทิ้งขยะ 2. แบบบันทึกด้านความรับผิดชอบในการทำความสะอาดห้องเรียนและนำขยะมารีไซเคิล
จากผลการดำเนินโครงงาน พบว่านักเรียนร้อยละ 92.22 มีความรับผิดชอบในการทิ้งขยะ และสามารถนำขยะมารีไซเคิลใหม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดาป่าไม้งาม เป็นครูประจำชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 จากการที่โรงเรียนได้ขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรม ทำให้เห็นว่าเด็กนักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการไหว้ การวางรองเท้า การวางสิ่งของต่างๆ อย่างเป็นระเบียบ ซึ่งโครงงานคุณธรรมของแต่ละห้องเรียนไม่เพียงแต่ส่งผลดีแค่ในห้องเรียนเท่านั้น แต่ยังส่งผลให้กับส่วนรวมด้วย เพราะในห้องหนึ่งทำ ห้องอื่นๆก็จะทำตามไปด้วย ก็ขอให้นักเรียนทุกคนประพฤติดีอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสภากิจโชคประเสริฐ เป็นเจ้าของโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และเป็นครูแกนนำ จากการรับนโยบายจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต1ก็ได้นำมาเผยแพร่ให้กับคณะครู นักเรียนในโรงเรียน ในการร่วมกันขับเคลื่อนโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน โดยในปีการศึกษา 2566 นักเรียนได้ร่วมกันระดมความคิดถึงปัญหาของแต่ละห้องเรียน และได้จัดทำโครงงานคุณธรรมในระดับชั้นเรียนขึ้นมา ในการดำเนิน โครงงานคุณธรรมนั้น คุณครูจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน เป็นแรงผลักดันในการส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมในเชิงบวก และมีนักเรียนแกนนำในแต่ละห้องเรียนในการช่วยกันขับเคลื่อนโครงงานคุณธรรม ให้ประสบความสำเร็จและเกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมา หลังจากการดำเนินงานเสร็จสิ้นก็เห็นถึงพฤติกรรมบ่งชี้ในเชิงบวกที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นั่นก็คือนักเรียนมีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตอาสา โดยที่ไม่ต้องรอคำสั่งจากคุณครูเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านแกงหอมมีนโยบายในการจัดทำโครงงานคุณธรรมต่างๆ สู่ผู้บริหารครูนักเรียนเพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรมให้กับผู้บริหารคณะครูและนักเรียนในการเป็นต้นแบบด้านคุณธรรม จริยธรรม เพื่อความน่าอยู่ของสังคมประเทศชาติอย่างยั่งยืน